สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้าสวยมากๆนะคะ สภาพนางฟ้าเลยสำหรับ M9540 ค่ะ ลูกค้ามาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดิน่านะคะ และผาน7ตาช้างค่ะ ตัวนี้มีตู้แอร์แบบเย็นๆฉ่ำๆมาให้ลูกค้าด้วยนะคะ สภาพนางฟ้าเลยรถสวยมากๆนะคะ อยากให้ได้ไปใช้มากๆเลยคันนี้ค่ะ สวยแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะสำหรับ M9540 มาดูสภาพตัวเครื่องกันเลย สภาพตัวเครื่องยนต์ค่ะลูกค้าตัวนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะรถสวยมากๆนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อไม่มีรอยรั่วซึมแน่นอนนะคะ ลูกค้าดูตามสายเลสนะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานทุกจุดนะคะ แล้วก็ตามหัวน็อตนะคะ ตัวนี้ไม่มีรอยแกะรอยรื้อและเป็นน็อตของเดิมคู่ตัวทั้งหมดค่ะ ดูใกล้ๆเลยนะคะ ใหม่สวยมากๆสำหรับ M9540 ตัวนี้นะคะ เครื่องไฮดรอลิกสมบูรณ์พร้อมใช้งานทุกระบบค่ะ ตัวนี้นะคะยางหน้าดอกเต็มเป็นยางโอตานินะคะ คู่ตัวนะคะ สวยมากๆ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ ยางหลังก็เช่นกันนะคะ ดอกเต็มเป็นยางโอตานิคู่ตัวนะคะ สภาพนางฟ้าเลยนะคะ ลูกค้า กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ ลูกค้าดูตามหัวน็อตนะคะ คือยังเป็นสีทองคู่ตัวคือแบบรถสวยมากๆจริง ๆนะคะสำหรับ M9540 ตัวนี้ค่ะ มาดูด้านหลังของรถนะคะ ด้านหลังของรถค่ะ สีเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยออกนะคะ ไม่มีรอยดามแน่นอนนะคะ รถสวยสภาพเดิมคู่ตัวทุกจุดค่ะ ดูใกล้ๆได้เลยนะคะ เป็นสีเดิมๆจากโรงงานนะคะ PTO นะคะยังไม่ได้เปิดใช้งานนะคะ รถสวยมากๆ พยายามซูมให้ดูใกล้ๆทุกจุดนะคะ เผื่อว่าท่านไหนที่ไม่สะดวกมาดูรถเองนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้สามารถตัดสินใจซื้อกลางอากาศได้นะคะ รถปีสูงนะคะ ตัวนี้มาพร้อมผาน7ค่ะ ตัวนี้เป็นผาน7ตาช้างนะคะ ใบเต็มนี่ค่ะ เป็นผานคู่ตัวของคูโบต้า M9540 ตัวนี้นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ป้ายทะเบียนนะคะตค8349สระแก้วนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ สามารถแจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นคันแรกในรอบ 2 ปีเลยสำหรับตู้แอร์นะคะ เพิ่งได้เข้ามานะคะ นานมากที่ไม่ได้เข้ามานะคะ แล้วก็รถสวยมากๆด้วยนะคะ นี่ค่ะ ยางเดิมคู่ตัวจากโรงงานนะคะ ลูกค้าสวยมากๆ นี่ค่ะ สวยเดิมนะคะ รับประกันได้ตัวนี้รถสวยมากๆ ใครที่อยากจะไปไถไร่แบบอารมณ์แบบเย็นๆฉ่ำๆไม่ต้องร้อนไม่ต้องเหงื่อตกนะคะ ก็แนะนำเลยสำหรับคันนี้ M9540 นะคะ เดี๋ยวมาดูในห้องเครื่องกันบ้างนะคะ สำหรับชั่วโมงการใช้งานนะคะ ตัวนี้คือห้องเครื่องนะคะ ก็สมบูรณ์นะคะ พร้อมใช้เลย ชั่วโมงการใช้งานนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 913 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสภาพดีนะคะ ด้านในก็พร้อมใช้กันเลยนะคะ หลังคานะคะ แล้วก็เกียร์ไฮดรอลิกนะคะ ห้องเกียร์นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ นี่คือตัวทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับ M9540 ตัวนี้ค่ะ รวมๆแล้วสวยนะคะ แล้วก็ระบบทุกระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์พร้อมใช้นะคะ ใครสนใจนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 898,000 บาทเท่านั้นค่ะ 898,000 บาทนะคะ พร้อมส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ รถมีเล่มทะเบียนพร้อมโอน ลูกค้าสนใจสามารถโทรสอบถามได้เลยค่ะ 081-913-6451 นะคะ ถือว่าคุ้มมากๆ เพราะว่าเฉพาะติดตู้แอร์นี่ก็ประมาณ 150,000 แล้วนะคะ ลูกค้า ราคานี้ได้ตู้แอร์ไปด้วยนี่ถือว่าคุ้มมากจริงๆนะคะ ใครสนใจก็โทรได้เลยค่ะ 0819136451 นะคะ หรือว่าถ้าไม่สะดวกมาดูรถ สามารถโอนจองได้นะคะ โอนมัดจำเพียง 10,000 บาทเท่านั้นค่ะ ส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ สนใจรีบจับจองกันได้เลยนะคะ หรือว่าใครมีญาติหรือคนรู้จักหารุ่นนี้อยู่นะคะ ฝากแนะนำด้วย เรามีค่าแนะนำให้ด้วยคันละ 5,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกกันเลยค่ะ แน่นมากๆ ลูกค้าอยากให้ได้ไปใช้จังเลยตัวนี้ค่ะ ความจริงคือสวยจนอยากเก็บไว้ใช้เองเลยอ่ะตัวเนี้ย ใครตามหาอยู่นะคะ M95 สวยๆ พร้อมตู้แอร์นะคะ ลูกค้า อยากให้จองนะคะ รถสวยมากจริงๆ